ชาวพุทธต้องรู้ตอนที่ 8 สรณะของชาวพุทธ สังฆรัตนะ พระสงฆ์2 ระดับ สวัสดีเพื่อนฝูงมิตรสหายและลูกหลานทุกท่านครับ 8 ตอนแล้วยังไม่ได้ครึ่งของเนื้อหาเลย การบรรยาย ถ้าเจอบาลีปู่มักจะข้ามไป ถ้าข้ามไม่ทันก็บรรยายตะกุกตะกักสักหน่อยนึง ภาษาที่ใช้ไม่ใช่ตัวหนังสือธรรมดาแต่เป็นบาลี มีจุดบนจุดล่างมันต้องสะกดตามความหมายของจุด เรียกว่า บาลีของแท้เลย ในสมัยก่อนปู่ไปเทศมหาชาติ ภาษาในใบลานก็เป็นจุดบนจุดล่างเหมือนกัน ต้องเขียนเป็นคำอ่าน แล้วก็ถึงนำไปเทศ เพราะเป็นภาษาบาลีล้วนๆไม่มีภาษาไทยเลย พระเก่าๆบอกท่านเทศเก่งนะคล่องดี ไม่ดีได้ยังไงก็เขียนเป็นคำอ่านไว้หมดแล้ว ปู่มาทำช่องธรรมะเนี่ยอุปชายังไม่รู้นะว่าช่องเนี่ยเป็นของลูกศิษย์ ให้รู้ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าต้องให้ดังติดดาวก่อนถึงจะบอก แต่ก็ใกล้แล้วไม่ถึง2 เดือนได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว สังฆรัตนะไปฟังกันเลย สังฆรัตนะ รัตนะดวงที่3ของพระสงฆ์ คือพระสงฆ์ หมายความ ว่าคำว่าสงฆ์ คำว่าสังโฆแปลว่าหมู่หมายถึงหมู่แห่งพระภิกษุผู้เป็นสาวกของพระพุทธ ตรงกับคำว่า สาวกสังโฆในภาษาบาลี คำว่าหมู่ ในความหมายนี้มีจำนวนไม่จำกัด บรรดาพระภิกษุที่บวชอุทิศพระบรมศาสดาเรียกว่าพระสงฆ์ทั้งนั้น แต่ในทางพระวินัยคำว่าสงฆ์หมายถึงพระภิกษุ มีจำนวนตั้งแต่4รูปขึ้นไป เช่นคำว่าสังฆทานหมายถึงการถวายทานแก่พระภิกษุจำนวนตั้งแต่4รูปขึ้นไป ตรงกันข้ามกับบุคลิกทาน <coughs> ซึ่งหมายถึงการถวาย <coughs> แก่ภิกษุเป็นหลายองค์ <coughs> นามต่างๆของพระสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนามีชื่อเรียกต่างๆต่อไปนี้ 1. สาวโก ภาษาไทยใช้คำว่าสาวกแปลว่าผู้ฟังแสดงให้เห็นว่าพระสงฆ์ได้ฟังคำสอนจากพระพุทธเจ้า จึงเกิดความรู้ความเข้าใจในพระธรรม ปฏิบัติพระธรรมแล้วได้บรรลุไม่ใช่ผู้รู้ผู้เห็นพระธรรมด้วยตนเอง 2. ภิกขุ สันสกฤตเป็นภิกษุ เป็นคำเก่าใช้มาแล้วในอินเดียก่อนพุทธกาล ตามศัพท์แปลว่าผู้ขอ หมายถึงนักบวชในลัทธิต่างๆที่เลี้ยงชีพด้วยการบิณฑบาต อาศัยอาหารที่ชาวบ้านให้เป็นทาน อีกอย่างหนึ่งแปลว่าผู้เห็นภัย หมายความว่าผู้เห็นภัย คือความทุกข์ในวัฏฏะ จึงอุทิศชีวิตออกบวชปฏิบัติเพื่อหนีภัยในวัฏฏะ 3 ปัพพชิโต คือบรรพชิตแปลว่าผู้เว้นทั่ว หมายความว่าภิกษุเป็นผู้เว้นจากชีวิต แบบฆราวาสและเว้นจากบาปอกุศลทั้งปวง ต่อไปข้อ 4 สมโนหรือสมณะแปลว่าผู้สงบ หมายความว่าภิกษุมีกายวาจาใจสงบปราศจากความชั่วและทุกโทษทั้งมวล ข้อ 5 อนาคาลิโก หรือว่าอนาคาลิก แปลว่าผู้ไม่มีเรือน หมายความว่าภิกษุเป็นผู้สละเคหสถานบ้านเรือน บุตรภรรยาและการงานอาชีพทุกอย่างออกบวชอุทิศชีวิตให้แก่อุดมการณ์ทางศาสนาอย่างเดียว คำที่ตรงกันข้ามคือ อาคาลิกแปลว่าผู้ครองเรือน ข้อ 6 พรหมจารีแปลว่าผู้มีความประพฤติเพียงดังพรหม พรหมเป็นเทพชั้นสูง มีจิตใจประกอบด้วยคุณธรรมชั้นสูงคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นประจำมีชีวิตประเสริฐ ไม่เกี่ยวข้องโดยกามไม่มีเพศหญิงเพศชาย พุทธธรรมบางที่ท่านก็เรียกว่าพรหมจริยา แปลว่าการประพฤติแบบพรหม สูงส่งประเสริฐอยู่เหนือกาม บรรดาพระสงฆ์ที่มีความประพฤติแบบเดียวกันเรียกว่าสพรหมจารี ของกันและกัน 7 พรหมโนคือพราหมณ์แปลว่าผู้ เป็นเหล่ากอหรือเป็นเชื้อสายแห่งพรหม วรรณพราหมณ์ในอินเดียถือกันว่าเป็นวรรณะอันสูงส่ง สืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าผู้สูงส่งคือพรหม เป็นผู้แทนของเทพเจ้าในโลกมนุษย์ พระภิกษุในพระพุทธศาสนาบางทีเขาก็เรียกว่าพราหมณ์ เป็นการยกย่องให้มีฐานะและศักดิ์ศรีสูงเท่ากับวรรณพราหมณ์ ตรงคำตรงกันข้ามพราหมโน ก็คือวสโลซึ่งแปลว่าคนถ่อยคนต่ำช้าเลวทราม ข้อ 8 สักยปุต ติโยแปลว่าบุตรแห่งพระสักยมุนี คำว่าสักยมุนีเป็นพระนามหนึ่งของพระพุทธเจ้าจึงได้ชื่อว่าสักยบุตร ชื่อต่างๆดังกล่าวมานี้เป็นชื่อที่ประชาชนนิยมเรียกนักบวชในพระพุทธศาสนาเท่านั้น นักบวชในศาสนาอื่นๆ ก็มีเรียกต่างๆกันไป แต่คำว่าภิกษุสมณะและอนาคาริก ใช้ได้แพร่หลายกับนักบวชในทุกศาสนา พระสงฆ์มีสองระดับ พระสงฆ์สาวกของพระเจ้าแบ่งเป็นสองประเภท ตามผลสำเร็จทางจิตดังนี้ สมมติสงฆ์หมายถึงพระภิกษุ ภิกษุณีและสามเณรที่ได้รับการบรรพชาอุปสมบทถูกต้องตามพระวินัยแล้ว อุทิศชีวิตศึกษาและปฏิบัติพระธรรมวินัย แต่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผล ยังเป็นปุถุชน พระภิกษุสามเณรทั่วไป ในปัจจุบันเป็น สมมติสงฆ์ ต่อไปอริยสงฆ์ หมายถึงพระสงฆ์ที่เป็นอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เนื่องจากฆราวาสอาจจะบรรลุมรรคผลชั้นต้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นฆราวาสก็อาจจะจัดเป็นอริยสงฆ์ได้ อริยสงฆ์ชั้นสูงสุดคือพระอรหันต์จัดเป็นพุทธะ มีคุณภาพทางจิตเท่าเทียมกับพระพุทธ ทุกประการ หน้าที่ของพระสงฆ์ พระสงฆ์ชั้นสมมติสงฆ์มีหน้าที่สำคัญ3ประการคือ ศึกษาเล่าเรียนพระธรรม ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย และเผยแผ่พระธรรม หน้าที่อื่นๆนอกจากนี้ เช่นการประกอบพิธีกรรม การช่วยงานสังคมสงเคราะห์เป็นต้น เป็นเพียงงานพิเศษ พระภิกษุในพุทธศาสนากับนักบวชในศาสนาอื่น พระภิกษุในพระพุทธศาสนาเป็นบุคคลธรรมดาที่เลื่อมใสในพระธรรม จึงสละโลกออกบวชอุทิศชีวิตให้แก่การปฏิบัติเพื่อดับกิเลสและกองทุกข์ เมื่อได้รับผลแห่งการปฏิบัติแล้วก็ประกาศเผยแผ่พุทธธรรม แนะนำสั่งสอนประชาชนให้มีสัมมาทิฏฐิและสัมมาปฏิบัติด้วยกรุณาจิต ส่วนนักบวชในศาสนาอื่น บางศาสนามีลักษณะเป็นบุคคลกลางระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้า ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อสารนำข่าวสารของมนุษย์ไปแจ้งแก่เทพเจ้า และนำข่าวสาร จากเทพเจ้าไปแจ้งแก่มนุษย์ เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมต่างๆให้แก่มนุษย์เป็นต้น คุณลักษณะของพระสงฆ์9ประการ พระสงฆ์ที่เป็นอริยะมี คุณลักษณะ9ประการดังต่อไปนี้ 1. สุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว หมายถึงปฏิบัติชอบตามหลักศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติดีทางกายวาจาใจ 2. อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว หมายความว่า ปฏิบัติตรงตามหลักพระธรรม ไม่มีมายาสาไถไม่หลอกลวงโลก 3. ญายะปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติ เป็นธรรมปฏิบัติเพื่อความรู้ 4. สามีจิปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติน่านับถือสมควร ได้รับสามีจิกรรม คือการกราบไหว้จากประชาชน ข้อ 4 อาหุนโยเป็นผู้ควรแก่ ของคำนับที่คนพึงนำมาถวาย 6 ปาหุนโยเป็นผู้ควรแก่ของต้อนรับคือสมควรจะได้รับของต้อนรับ 7 ทักขินโยเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาคือการรับไทยทานที่เขานำมาทำบุญ 8 อัญชลีกรณีโยเป็นผู้ควรแก่อัญชลีกรรมคือการกราบไหว้การต้อนรับ 9 อนุตตรังปุญญเขตังโลกสา โลกสะ เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของชาวโลก คือเป็นบุคคลที่เหมาะที่สุดที่ชาวโลกควรจะทำบุญด้วย ในคุณลักษณะของพระสงฆ์9ประการนี้ 4 ประการแรก หลังว่าด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของ พระสงฆ์5ประการ หลังว่าด้วยความดีเด่นของพระสงฆ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนถ้าเราพิจารณาให้ดีก็จะเห็นว่า แม้สมมติสงฆ์ก็มีคุณลักษณะเหล่านี้บางประการได้เหมือนกัน ต่อไปพระสงฆ์ในสังฆรัตนะ เนื่องจากพระสงฆ์มีทั้งสมมติสงฆ์และอริยสงฆ์จึงทำให้เกิดความสงสัยว่า สังฆรัตนะหมายถึงสงฆ์ประเภทไหน เนื่องจาก พระพุทธรัตนะหมายถึงพระพุทธเจ้าโดยสภาวะซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับโลกุตตรธรรม สังฆรัตนะ จึงหมายถึงพระอริยสงฆ์ผู้ใดบรรลุถึงโลกุตตรธรรมแล้วเช่นเดียวกัน ในบทสวดว่าด้วยคุณของพระสงฆ์ท่านระบุว่าจัตตาริปุริสยุคานิหมายความว่าอริยสงฆ์หมายถึงบุคคลสี่คู่ มีท่านผู้ใดบรรลุโสดาปัตติมรรคและโสดาปัตติผลเป็นต้น ความสำคัญของพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าได้ในประวัติศาสตร์ผู้ให้กำเนิดแก่พระพุทธศาสนาได้ปรินิพพานไปแล้วเป็นเวลากว่า 2,500 ปี ถ้าหากไม่มีพระสงฆ์เป็นผู้ศึกษาปฏิบัติและสั่งสอนพระธรรมสืบต่อกันมา พระพุทธศาสนาก็คงหายไปจากโลกนี้นานแล้ว เราก็คงไม่มีโอกาสได้รู้จักพระพุทธ เราก็ไม่มีโอกาสได้รู้จักพุทธธรรม ฉะนั้นพระสงฆ์ ทั้งประเภทสมมติสงฆ์และประเภทอริยสงฆ์และพระอริยะจึงเป็นศาสนาทายาทผู้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไว้อย่างสำคัญ พระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์ ปรินิพพานไปแล้วพระธรรมแม้จะมีอยู่คู่โลกทุกเมื่อแต่เป็นสิ่งลึกซึ้ง ซึ่งนามธรรมยากที่คนจะรู้และเข้าใจแจ่มแจ้งด้วยตนเอง ยิ่งโลกุตตรธรรมด้วยแล้วถ้าปฏิบัติไม่ถูกทางก็ไม่มีหวังได้บรรลุฉะนั้นพระพุทธและพระธรรมจึงมีลักษณะเป็นสิ่งลึกลับ เปรียบเหมือนสมบัติอันล้ำค่าที่ถูกเก็บไว้ในห้องที่ปิดไว้อย่างมิดชิด พระสงฆ์เท่านั้นที่จะยังอยู่ใกล้ชิดกับคนทั่วไปได้ตลอดเวลา คนจะรู้จักพระพุทธและพระธรรมได้ดีต้องอาศัยพระสงฆ์เป็นผู้แนะนำสั่งสอน พระสงฆ์จึงเปรียบเสมือนคนเฝ้าประตูถือลูกกุญแจคอยเปิดคลังนำเอาพระธรรมออกมาแจกจ่ายแก่ประชาชน ถ้าขาดพระสงฆ์เสียอย่าง คนก็ไม่รู้จักพระธรรม พระพุทธศาสนาจึงเสื่อมสูญตามประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาจะเสื่อมย่อมเสื่อมที่พระสงฆ์ก่อน ในประเทศที่พุทธศาสนาเสื่อมโทรมปรากฏว่าพระสงฆ์มีจำนวนน้อยและพระสงฆ์ไม่ทำหน้าที่ของพระสงฆ์อย่างเต็มที่ฉะนั้น พระสงฆ์จึงสำคัญที่สุด พระพุทธศาสนาจะเสื่อมหรือเจริญย่อมขึ้นอยู่กับพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธเจ้าทรงทราบความสำคัญของพระสงฆ์ดี จึงตรัสเตือนภิกษุไว้ ว่า ในอนาคตภิกษุทั้งหลายจะเป็นผู้ชอบจีวรดีงาม เมื่อชอบจีวรดีงามก็จักละความเป็นผู้ถือทรงผ้าบังสกุลเป็นวัตร จักละเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าชัฏ จะประชุมกันอยู่ที่บ้านนิคมและราชธานี และจักทำความแสวงหาอันไม่สมควรอันไม่เหมาะสมต่างๆเพราะ เหตุจีวร อีกประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายจักเป็นผู้ชอบบิณฑบาตอันดีงามจักละความเป็นผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตร จักประชุมกันอยู่ที่บ้านนิคมและราชธานีแสวงหาบิณฑบาตที่มีรสเลิศด้วยปลายลิ้นและจักถึงการแสวงหาอันไม่สมควรไม่เหมาะสมต่างๆเพราะเหตุแห่งบิณฑบาต อีกประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายจักเป็นผู้ชอบเสนาสนะอันดีงามจักละความเป็นผู้ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร จักประชุมกันอยู่ที่บ้าน นิคมและราชธานี และจักประกอบการแสวงหาอันไม่สมควรไม่เหมาะสมต่างๆเพราะเหตุแห่งเสนาสนะ อีกประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายจักเป็นผู้อยู่คุกคลีด้วยภิกษุณีนางสิกขามานาและสมนุ ท เทศ เมื่อมีการคุกคีพึงหวังข้อนี้ได้ว่า เธอเหล่านั้นจักเป็นผู้ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ จักต้องอาบัติเศร้าหมองบางอย่าง หรือจักบอกคืนสิกขาเวียนมาเพื่อเป็นคฤหัสถ์ อีกประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายจักเป็นผู้คุกคีด้วยอารามิก บุรุษและ สมนุษเทศ เมื่อมีการคลุกคลีพึงหวังข้อนี้ได้ว่าเธอเหล่านั้นจักเป็นผู้ประกอบการบริโภคของที่สะสมไว้มีประการต่างๆจะกระทำเครื่องหมายแม้อย่างหยาบที่แผ่นดินบ้างที่ปลาย ของเขียวบ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภายในอนาคต5ประการนี้แล อันเธอทั้งหลายพึงรู้ไว้เฉพาะ ครั้นแล้วพึงพยายามเพื่อละภัยเหล่านั้น วิธีปฏิบัติต่อพระสงฆ์ แม้สมมติสงฆ์ก็มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างมากฉะนั้นชาวพุทธจึงควรปฏิบัติต่อพระสงฆ์ดังต่อไปนี้ 1. ควรให้การเคารพนับถือตาม สมควรแก่ฐานะ ไม่ควรดูหมิ่นเหยียดหยาม เมื่อมีคนดูหมิ่นเหยียดหยามควรต่อสู้ป้องกันเพื่อสถาบันสงฆ์มีสมาชิกเป็นจำนวนมาก ย่อมจะมีทั้งพระดีและพระเลวการเห็นพระเลว เพียงองค์สององค์แล้วจะเหมาเอาว่าพระสงฆ์ทั้งหมดเลวย่อมเป็นการไม่ยุติธรรม 2. ให้การอุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัย4ตามสมควรเพราะอย่างยิ่งควรบำรุงด้วยอาหาร โดยการใส่บาตรเป็นครั้งคราวการใส่บาตรให้พระมีภัตตาหารฉันอย่างเพียงพอเท่ากับเป็นการช่วยป้องกันมิให้พระสงฆ์ปฏิบัติผิด ธรรมวินัย 3. ถ้าเห็นพระสงฆ์ปฏิบัติผิดพระธรรมวินัยควรตักเตือนหรือห้ามปรามทั้งโดยตรงและโดยอ้อมไม่ควรดูดายแต่การที่จะตักเตือนได้จะต้องรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก การที่อาจจะรู้ จำเป็นต้องศึกษาเล่าเรียนระเบียบวินัยของพระภิกษุไว้บ้าง ข้อ 4 ถ้าเป็นชายควรหาโอกาสบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาชั่วระยะเวลาหนึ่งในขณะที่บวชก็ควรตั้งใจศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างแท้จริง ไม่ใช่สักแต่บวชตามประเพณี สรุปเกี่ยวกับพระรัตนตรัย พระเจ้ามีสองลักษณะคือพระเจ้าในประวัติศาสตร์และพระพุทธเจ้าโดยสภาวะ พระธรรมมีสองระดับคือโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรม พระสงฆ์มีสองระดับคือสมมติสงฆ์และอริยสงฆ์ พระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์พระเจ้าโดยสภาวะโลกุตตรธรรมและอริยสงฆ์เป็นพระรัตนตรัยแท้ และอาจกล่าวได้ว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยคุณภาพ มีโลกุตตรธรรมเป็นแกนกลาง พระรัตนตรัยเป็นสรณะได้อย่างไร ตามหลักปฏิบัติชาวพุทธทุกคนจะต้องเคารพนับถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะสูงสุดของตนคำว่าสรณะมีความหมาย3อย่างคือ 1. เป็นที่ระลึกเป็นตัวอย่างอันประเสริฐที่ชาวพุทธควรถือเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ชาวพุทธควรเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติและสังฆานุสติเป็นประจำ เพื่อให้จิตใจโน้มเอียงไปในทางที่ดี 2. เป็นที่พึ่งทางใจ พระรัตนตรัยอาจเป็นที่พึ่งทางใจแก่ผู้เคารพนับถือได้ เมื่อตกอยู่ในภาวะคับขัน ถ้าระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยจะทำให้เกิดความอบอุ่นใจรู้สึกว่าตัวมีที่พึ่งพาอาศัย ทำให้เกิดกำลังใจในการต่อสู้เอาชนะอุปสรรคนั้นๆได้ พระรัตนตรัยไม่สามารถจะช่วยหรือเป็นที่พึ่งในทางวัตถุแก่ใครได้แต่สามารถให้กำลังใจ ซึ่งมีค่าสูงกว่าวัตถุได้ 3. เป็นที่ พึ่งอันประเสริฐผู้ที่บรรลุถึงโลกุตตรธรรมแล้วย่อมพ้นจากกิเลสความชั่ว และความทุกข์ทั้งปวงนับว่า ได้ที่พึ่งอันสูงสุด พระรัตนตรัยเป็นสังกัดของ พุทธศาสนิกชน ชาวพุทธต้อง เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะจึงจะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ ต้องเคารพนับถือพระรัตนตรัยเป็นสิ่งสูงสุดยิ่งกว่าชีวิตอันใด สิ่งใดในชีวิต ถ้าไปเคารพนับถือสิ่งใดหรือบุคคลใดสูงไปกว่าพระรัตนตรัยผู้นั้นก็ขาดจากสังกัดหมดความเป็นพุทธศาสนิกชนไปโดยอัตโนมัติ ชาวพุทธกับศาสดาของศาสนาอื่น มีปัญหาว่าชาวพุทธจะเคารพนับถือศาสนา อื่นได้หรือไม่ อาจจะตอบได้ว่า เคารพนับถือได้ถ้าหากศาสดาพระองค์นั้นประกอบด้วยคุณธรรมสูงพอที่จะเคารพนับถือได้ พระเจ้าทรงแนะนำว่าดูก่อนคะหรือ หบดีทั้งหลายสมณพราหมณ์เหล่าใดยังมีความกำหนัด ความขัดเคืองความลุ่มหลงในรูปที่รู้ได้ด้วยจักษุ ในเสียงที่รู้ได้โดยโสต ได้ในกลิ่นที่รู้ได้ด้วยฆานะในรสที่รู้ได้ด้วยชิวหา ในโผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกาย ในธรรมารมณ์ที่รู้ ด้วยมโนยังไม่หมดสิ้นยังมีจิตไม่สงบภายในยังมีความประพฤติลุ่มลุ่มดอนดอนทางกายทางวาจาทางใจอยู่สมณะเช่นนั้นไม่ควรสักการะ ไม่ควรเคารพนับถือบูชา นั่นเพราะเหตุไร เพราะว่า แม้ว่าพวกเราจะยังมีกำหนัดความขัดเคืองความลุ่มหลงในรูปที่รู้ได้ด้วยจักษุยังไม่หมดสิ้นไปยังมีจิตไม่สงบภายในยังมีความประพฤติลุ่มลุ่มดอนดอนทางกายวาจาใจอยู่ ก็เมื่อเราทั้งหลายไม่เห็น แม้ความประพฤติสงบ ของสมณะพราหมณ์พวกนั้น ที่ยิ่งขึ้นไปดังนี้ฉะนั้นท่านสมณะพราหมณ์เหล่านั้นท่านทั้งหลายจึงไม่ควรสักการะเคารพนับถือบูชา จากพระสูตรนี้จะเห็นได้ว่าการที่เราจะเคารพนับถือบุคคลใดนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติศาสนาแต่ขึ้นอยู่กับคุณธรรมของผู้นั้นถ้าผู้นั้นมีคุณธรรมสูงกว่าเราเราก็ควรเคารพนับถือ ฉะนั้นชาวพุทธจึงเคารพนับถือศาสดาของศาสนาอื่นได้ถ้าท่านเหล่านั้นมีคุณธรรมสูงกว่าตน แต่ ควรนับถือไว้ในอันดับสองรองจากพระรัตนตรัยอย่าให้สูงเกินหรือเทียบเท่ากับพระรัตนตรัย นอกจากพระรัตนตรัยแล้วชาวพุทธควรเคารพนับถือผู้มีคุณแก่ตนและผู้บำเพ็ญประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นเช่นบิดามารดาครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์ข้าราชการผู้ทรงคุณธรรมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อื่นๆ ก็ การนำเสนอ สังฆรัตนะก็จบลง ปู่กรณ์เล่าเรื่องก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าก็คงจะเป็นเรื่องของหลักความเชื่อ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ